อุ้ยผักขี้สิขี้
จะดู เอาขึ้นทำไม
โอ้ยบุกล้ายก
โอ้มีครับอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นำ
ให้อีก ให้อีก
เอาละครับ อย่าไปโดนมันที่เขาข้อที่เขาท้อง สวัสดีครับพี่น้อง พอกันอีกแล้วครับ Dinofish Channel ครับพี่น้อง พามาหาปลาชะโดเก่าแล้วครับ มากับจาหนุ่มครับกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับเส้นหนุ่มกัน เนี่ยผมมียังหลายหรอกครับอกไก่ก็แล้วครับพี่น้อง อกไก่ครับ เนี่ย อกไก่ ซอยเป็นตอนแล้วก็แช่เลือด ก็ มาลงไม้ไหมครับ บ่ฮู้ว่าสิมีโตมีตนบ่ เดี๋ยวให้เบื้องไม้นะครับ นี่ครับสภาพไม้ครับแกงน้ำตอนนี่เก่าแล้วครับ ลงไม้ไหมเพิ่นว่าอย่าเฝ้าไว้ปลามันสิเตือนเบ็ดสามขั้นครับเนี่ยครับอกไก่เสียบต้องๆอยู่หั่น ไปรุ่นเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง ลองลงเบิ่งครับจะเข้า มีตัวเขาครับ ฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับทีมงานไดโนฟิตครับพี่น้อง รุ่นไปน้ำกันครับมีโตมีผลงานบ่มื้อนี้ สีแหวหรือสีฮ้อนเท่านั้นนะมื้อนี้ไป โอ้ปลากินแท้บ่ เสด็จเตี่ย เอาแล้ววันนี้ เอาละครับเอาละครับ เอาละครับ อย่าไปโดนมันที่เขาข้อที่เขาท้อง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  มาแล้วหนึ่งแต้ม ยังไง ยังไง ปอกแป๊กบ่
ขับไป
ขึ้นมาเลย
สองสายเลย
ยัดขึ้นมาเลยยกขึ้นมาโลด โอ้ยปอกแป๊ก
ขี้ได้ สองสายเลย แล้ว
คีมหันน่ะคีมในกระเป๋า อยู่ข้างอยู่ตรงข้างไหม แต่แม่อยู่ทั้งข้างไหม
เปิด
คิปเปอร์เสีย เตรียมแรก
แต้มแรกครับ ใส่ประมาณ โลกลัวครับ มาถึง2 โลดอกมาตรฐานครับทีมงานในรถติด
ยางยากเนี่ยจังหน่อยครับมันเป็นห่านตี หนาดินเขาเจ้าครับมันลงมากลางน้ำครับ ก็สียากแน่หน่อยเอาปลายาก ยืนยาก ได้แล้วครับตัวหนึ่ง รุ่นต่อมั้ง รุ่นต่อเรารุ่นปลาเขาเวทอีก
รุ่นต้อนสอบ
อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นำ พุ่นไปขึ้นพุ่นละรุดมันควายเงี้ยละพุ่น อีกแล้วเอาอีกแล้วอีกแล้ว อย่าไปโดน อยู่วะ
ไปกัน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  ไปกันไปกัน
ย้อนสิ อย่าไปโดน ขอป้าสิ
มาแล้ว มาแล้ว
ตรงตรงนี้เลยนี่
เบรกออกเบรกออก
ตรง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  1 2
ปากแล้ว เอาโทษไป กดทีเดียว <laughs> ไม่แล้วครับแต้มหนึ่ง ใส่พอๆกันครับตัวแรกเลยครับ สุดยอดครับเกิดไกลใช้เลือดได้น้องผิด กดครับกด
ไปครับพี่น้องกลับครับ ปลาเขาดีอยู่ครับแต่ว่ามีแต่ปลาโดหน่อยครับ เขา ถือว่าเขารู้อยู่ครับแต่ว่ามันงัดได้งัดติดสองตัวที่เหลือมันก็ปล่อยเงี้ยครับ เอา มื้อหน้าจังมาซ้ำมันใหม่ครับ ถือว่ามีผลงานอยู่ครับมื้อนี้ใส่หน่อยแต่ว่าก็มีสองแต้มครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เออ
โอ้โห
อุ้ยปากสิสิ
จะดู เอาคือทำไม
โอ้ยบุกล้ายก
โอ้มีครับ
ไปสิไปสิ
แล้วก็สอบหนึ่งย่องเอาหล่น
แต่นี่บ่เนาะ นี่หน่อยโอ้ย
โจขั้นไว้โจขั้นไว้ให้มันอ้าปาก
ไม่เล็กนะครับ เอาขายดอกมาแล้วนะที่บาปอีหลี กาสอบ กาสอบ